ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ก็ที่โรงพยาบาลหัวหินก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เราส่งมอบวัสดุอุปกรณ์นะครับขั้นพื้นฐานของทางแพทย์นะครับ อาจจะดูไม่มากมายนัก แต่พวกเราก็เต็มใจมอบให้นะครับ ซึ่งในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางผมเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนของกลุ่มเนี่ยมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ในโซนภาคตะวันออกไม่ว่าจะทางจันทบุรีพระปกเกล้าจนมาถึงชลบุรีนะครับ ก็หลากหลายโรงพยาบาลมากๆนะครับ แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่แจกจ่ายไปก็หลายพันชิ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับ กับการที่ร่วมกันต้านนะครับ ก็คือโรคนะครับไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยก็จะเป็นพลังใจนะครับ ให้กับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เอง หรือว่าตัวประชาชนเอง หรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยนะครับ ที่ตอนนี้รวมกำลังกันนะครับ เพื่อจะทำให้ภัยเนี่ย หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่มีกำลังไม่ว่าจะเป็นกำลังแรงใจแรงเงิน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สามารถที่สนับสนุนหรือว่า support นะครับ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลใกล้เคียงในตัวจังหวัดของท่าน อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องส่งข้ามมาไกลขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดมันเป็นไปทั่วนะครับ ฉะนั้นเรามาแบ่งปันกันนะครับ มาช่วยเหลือกันนะครับ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในสังคมไทยเสมอครับ
ทีมโควิดหัวหินสู้สู้ ทีมโควิดหัวหินสู้สู้ทีมโควิดหัวหินสู้สู้ทีมโควิดหัวหินสู้สู้